ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์เอกวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลให้มากขึ้น ว่ามีหน้าที่และวัตถุประสงค์อะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับฟังกันครับ กระทรวงพมมีนโยบายจัดการบริหารสังคมแก่กลุ่มเป้าหมายแบบเบ็ดเสร็จณจุดเดียว One Stop Service โดยใช้แนวคิดชุมชนเป็นฐาน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชน ให้เข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลขับเคลื่อนงานโดยกลไกคณะทำงานประกอบด้วย ผู้แทนจากกลไกเครือข่ายในพื้นที่ ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุ ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน ศูนย์บริการคนพิการ ผู้แทนคนพิการ สภาเด็กและเยาวชน อพมและอาสาสมัครต่างๆ สภาองค์กรชุมชน กองทุนสวัสดิการชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียนหรือศูนย์การศึกษานอกโรงเรียน วัด องค์กรทางศาสนา หน่วยงานภาครัฐและเอกชน วัตถุประสงค์ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล หนึ่ง เพื่อเป็นศูนย์กลางการพัฒนาและบริการสวัสดิการสังคมสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย สอง เพื่อบูรณาการการบริการสวัสดิการสังคมของกระทรวงพม หน่วยงานต่างๆระดับพื้นที่ณจุดเดียว สาม เพื่อลดความซ้ำซ้อนด้านทรัพยากรในการบริหารจัดการสังคมและอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนให้เข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงรวดเร็วและเป็นธรรม สี่ เพื่อบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเป้าหมายและประชาชน บทบาทหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล สำรวจ วิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลกลุ่มเป้าหมายชุมชนได้แก่ เด็กและเยาวชน สตรีและครอบครัว แม่เลี้ยงเดี่ยว คนพิการ ผู้สูงอายุ คนไร้ที่พึ่ง ผู้ทำการขอทาน ผู้ประสบปัญหาทางสังคม และครัวเรือนเปราะบาง ดำเนินการให้ความช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายตามสภาพปัญหาความต้องการ ประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดสวัสดิการให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพประชาชนทุกช่วงวัยให้ครอบคลุมทุกมิติ เป็นศูนย์กลางการบูรณาการความร่วมมือในการให้บริการสวัสดิการสังคมคนทุกช่วงวัย แนวทางการจัดกิจกรรมของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการ และข้อมูลการให้บริการของหน่วยงานภาครัฐแก่ประชาชนในตำบล จัดบริการรับเรื่องราวร้องทุกข์และประสานส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางรายครัวเรือนจากฐานข้อมูล ที พี แมป โดยสำรวจปัญหาความต้องการของครัวเรือนเปราะบางใน ห้า ด้านได้แก่ ด้านรายได้ ด้านการศึกษา ด้านสุขภาพอนามัย ด้านที่อยู่อาศัย ด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ วางแผนการช่วยเหลือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหา และติดตามผลการช่วยเหลือ จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคนทุกช่วงวัยโดยร่วมมือกับเครือข่ายและหน่วยงานอื่นๆ เช่น กิจกรรมด้านการส่งเสริมอาชีพ การเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว การออกกำลังกาย กีฬา และการส่งเสริมสุขภาพ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความเข้มแข็งของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล คณะทำงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลควรมาจากหลายภาคส่วนและมีจิตอาสา ศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบลมีที่ทำการที่เข้าถึงง่ายสะดวก ประชาสัมพันธ์ช่องทางการติดต่อขอรับการช่วยเหลือให้ประชาชนทราบ คณะกรรมการศูนย์มีความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงาน มีการมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล การจัดเวรอาสาสมัคร ให้บริการคำปรึกษาแนะนำรับเรื่องราวร้องทุกข์ มีแผนการจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำโครงการขอรับการสนับสนุนจากแหล่งต่างๆ เช่น กองทุนส่งเสริมการจัดสวัสดิการสังคม กองทุนคุ้มครองเด็ก ประสานหน่วยงานภายนอกเพื่อจัดกิจกรรมพัฒนาคนทุกช่วงวัยในตำบล ขับเคลื่อนร่วมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในทุกด้าน โดยเฉพาะการจัดทำข้อมูลกลุ่มเปราะบาง และการวางแผนให้ความช่วยเหลือ อพมได้รับการพัฒนาในมิติการเป็นผู้จัดการรายกรณีในการให้คำปรึกษาแนะนำและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ศูนย์มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสภาองค์กรชุมชนและกองทุนสวัสดิการชุมชนในการกำหนดกลุ่มเป้าหมายและนำไปสู่การช่วยเหลือ ความสำคัญของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ช่วยให้ประชาชนในตำบลเข้าถึงบริการสวัสดิการสังคมอย่างรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรม มีศูนย์กลางในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหาทางสังคมในตำบล เป็นกลไกในการระดมทรัพยากรความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภายในและภายนอกเพื่อจัดสวัสดิการสังคมและจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่คนทุกช่วงวัย ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมประชาชนมีชีวิตที่ดี เสริมสร้างสังคมเข้มแข็งโดยชุมชนมีส่วนร่วมการดูแลช่วยเหลือและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันในตำบล โดยสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ แปด สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์